ท่านที่กำลังมองหาโช้คอัพในราคาที่ไม่ข้าม สองหมื่น บาท มาเป็นชุดครบๆแบบเนี้ยสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูเป็นตัวรถเก๋งกันบ้างนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็นโช้คสตัดปรับเกลียวนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับ เป็นแบบสไลด์กระบอกแล้วก็ปรับตัว preload ได้ด้วยนะครับผม รุ่นนี้เป็นของอตัว Silver นะครับ รุ่น Neo Max One เป็นโช้คอัพระบบ mono tube นะครับ หน้าหลังของในกล่องก็จะให้มาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นนี่เป็นรีวิวเปิดกล่องแล้วกันนะครับ ก็ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวมันคืออะไรแล้วมันดียังไงนะครับสำหรับตัว Silver Neo Max One ครับ ส่วนของตัวชุดหน้านะครับ ชุดหน้าเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับ ยกเว้นพวกลูกปืนแล้วก็เบ้าโช้คนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ให้มากันนะครับ ก็คือจะมีตัวโช้คอัพ ก็จะเป็นรุ่น Neo Max One นะครับ ดูแลโดยบริษัท เอส ไน นะครับนำเข้า ก็คืองานเนี่ยค่อนข้างจะเนียนนะครับ งานเนียนงานสวยงามเลยนะครับผมตัวนี้ อ่านะครับ งานก็สวยนะครับ แล้วก็เป็นโช้คอัพที่มีตัวปรับ preload นะครับ หรือปรับบีบสปริงนะครับ ปรับค่า preload ในการกำหนด feeling การทำงานของตัวสปริงและโช้คอัพนะครับ ตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ โช้คดีไม่ดี ตัวนี้เป็นตัวกำหนดอีกอย่างหนึ่ง อยู่ที่ช่างปรับเซตด้วยนะครับ ว่าจะปรับค่า preload ได้ยังไงนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นตัว ตัวนี้เขาเรียกว่าโช้คอัพแบบปรับสไลด์กระบอกนี่ครับ เราจะสามารถกำหนดสูงต่ำของรถได้ด้วยตัวนี้นะครับ เราจะโหลดเราจะจัดตรงเราจะใช้การสไลด์กระบอกนะครับ เราจะไม่ไปปรับที่ preload นะครับผม เพราะการปรับ preload เนี่ยบางทีเราคิดว่าจะโหลดลดลงลด preload ลงเนี่ยทำให้การทำงานของตัวโช้คอัพเนี่ยเพี้ยนไปนะครับผม เราจะใช้การสไลด์กระบอก ค่า preload การทำงานสปริง การทำงานของโช้คอัพก็จะยังคงเต็มที่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆก็จะมียางกันฝุ่นนะครับ มีตัวล็อกโช้คตัวบน แล้วก็ยางรองต่างๆนะครับ อ่า ตัวนี้ไม่ได้ให้ตัวลูกปืน ลูกปืนจะอยู่นี้ แล้วก็เบ้าเบ้าตัวบนเนี่ยจะไม่ได้ให้มานะครับ จะใช้ของเดิมติดรถนะครับ เพื่อความนุ่มนวลและความเงียบการทำงานของรถเนี่ย ยังอยู่ในช่วงการทำงานที่ standard อยู่ ไม่ ไม่ได้แบบใส่ยางอื่นเข้ามา เดี๋ยวมันจะมีเสียงดังนู่นนั่น จะตัดปัญหาตรงนั้นได้เยอะนะครับ ใช้ของเดิมดีกว่า แล้วก็ในตัวโช้คอัพชุดนี้นะครับ จะมี ตัวอันนี้คือลูกหมากกันโคลงหน้านะครับ ให้แบบปรับได้มาด้วย ปกติตัวเนี้ยไม่ค่อยแถมกันนะครับในโช้คอัพ แต่ตัวนี้ให้มาด้วยนะครับ เพราะเวลาเราสไลด์กระบอกขึ้นลงเนี่ย ความสูงของรถมันเปลี่ยนไปนะครับ เวลามันเปลี่ยนไปไอตัวการทำงานของกันโคลงจะเพี้ยนไปด้วย จึงต้องใช้ลูกหมากกันโคลงแบบปรับระยะได้แบบนี้ สำหรับตัว Silver รุ่นนี้ให้มาด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าดีงามมากๆนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตัวหนึ่งหลายตังค์อยู่นะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ เป็นตัวอ่าเป็นตัวปรับการทำงานของโช้คและสปริงนะครับ ปรับได้ สามสิบ ระดับนะครับ รุ่นนี้จะนุ่มจะหนึบอะไรก็หมุนหาดูนะครับว่าชอบแบบไหน ก็สามารถหมุนได้เลยง่ายๆ ติดตั้งไว้ตรงหัวตรงนี้นะครับปุ๊บก็หมุนได้เลยนะครับ แก๊กแก๊กแก๊กได้สามสิบแก๊กนะครับผมอ่าส่วนชุดหน้าก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูชุดหลังกันต่อครับผม มาในส่วนของชุดหลังกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นชุดหลังก็จะมีสปริงมาให้นะครับ แล้วก็ตัวรองตัวนี้ปรับสูงต่ำนะครับ ยกขึ้นยกลงก็จากตัวนี้ได้เลยนะครับ ไว้จัดทรงครับ แล้วก็ตัวโช้คหลังก็เป็นระบบ mono tube ปรับ สามสิบ ระดับเหมือนกันนะครับ แต่ก็สไลด์กระบอกได้เหมือนกัน ทีนี้คำถามเกิดคือ ข้างหลังจะสไลด์กระบอกทำไมฮะ ในเมื่อสูงต่ำอย่างนี้ มันอยู่ตรงนี้ครับ เวลาช่วงการทำงานของโช้คอัพเนี่ย เราต้องตั้งด้วยนะครับ เช่น จะอยู่ประมาณนี้ เราตั้งแค่นี้ ก็คือยุบได้ครึ่งหนึ่ง ดันได้ครึ่งหนึ่ง อยู่ประมาณนี้ เมื่อรถเราโหลดปุ๊บ การทำงานตรงนี้เพี้ยนไป ถ้าเราสไลด์กระบอกไม่ได้นะครับ ระยะยุบน้อยนะครับ ยันนะครับ หรือเราเลื่อนขึ้นไปนี้ เรายกรถขึ้นนะครับ ก็สุดยุบได้อย่างเดียวเวลากระโดดปุ๊บกระแทก ตึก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 ตัว stopper valve ข้างในมันจะเสียนะครับผม เราเขาเลยทำเป็นสไลด์กระบอกเพื่อให้กำหนดระยะตรงนี้ เป็นตัวกำหนด feeling ของตัวการทำงานของโช้คอัพได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็การปรับก็เหมือนกัน อยู่ข้างบนหัวนี้ ก็สามารถใส่ตัวปรับได้นะครับ แต่ปรับว่าหน้าตาคล้ายๆกัน แต่อันนี้ใช้เสร็จก็ถอดนะครับ ก็คือหมุนเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้วก็ถอดเก็บนะครับ จะไม่ได้ล็อกติดค้างไว้บนล้อหน้านะครับ อันนี้คือชุดหลังของตัว Silver Neo Max One นะครับผม อ่าสำหรับท่านที่กำลังมองหาโช้คอัพในราคาที่ไม่ข้าม สองหมื่น บาท มาเป็นชุดครบๆแบบเนี้ย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยนะครับ ของตัวโช้คอัพที่มีขายกันอยู่ในตอนนี้นะครับ งานสวยนะครับ งานสวยฟังก์ชันครบ อุปกรณ์ครบ ก็น่าใช้นะครับ น่าใช้ สามารถปรับแต่ง feeling ได้หลากหลาย ทีนี้ก็เหลือที่ช่างและว่าจะเซ็ตมันออกมายังไง ขับดีไม่ดี หรือว่าชอบไม่ชอบกับแต่ละคนยังไงก็ลองดูนะครับ ตัวแทนจำหน่ายก็เริ่มเริ่มมีเยอะแล้วตอนนี้ สำหรับที่ร้านก็มีบริการแล้วนะครับ ครบทุกรุ่นครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ